ไปครับ <laughs> วิ่งไล่ไปเลยฮะ กดโล่ให้เพื่อนแล้วก็โดดลงมาช่วยตี ใบมัน ใบไม่โดนหรอวะเนี่ย ไปครับไปครับไปครับ เอ็กมันเอ็กมัน โดนไหม ไปกดสเปนให้เพื่อน เอาเลยเพื่อนเอาเลยล้างให้ละ สวย โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อยขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิวฮีโร่ใหม่นะครับอย่างอาญานะครับในตำแหน่งของ Support นะครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ skill ต่างๆของอาญากันก่อนนะว่าทำงานยังไงนะครับครับก็ดอยก็ขอเริ่มด้วยที่ท่าหนึ่งนะครับท่าหนึ่งของอาญานะครับจะไม่มีอะไรมากนะครับปาคลื่นเสียงไปด้านหน้านะครับแล้วก็ทำ damage 2จังหวะนะครับจังหวะแรกคือจังหวะที่ชนนะครับจังหวะที่2คือจังหวะระเบิดนะครับที่ปลาย skill นะครับ ถ้าระเบิดโดนปลาย skill นะจะทำการ slow นะครับ 30% ยิ่งเวทเยอะก็ยิ่ง slow เยอะนะครับ damage มีแค่2จังหวะนะครับแล้วก็ย้ำว่า damage เบามากๆนะสำหรับท่าหนึ่งต่อให้อัพเต็มก็ยังเบานะครับเบามากๆนะครับ โอเคนี่คือแค่ท่าหนึ่งนะครับก็คือไม่มีอะไรมากเอาไว้เช็คพุ่มได้นะครับถ้าเกิดใช้โดรนเนี่ยมันจะเปิดตำแหน่งว่าใครอยู่ตรงไหนเปิดตานิดนึงนะถ้าใช้โดรนในพุ่มนะครับก็เป็น skill ช่วยเช็ค map ได้แล้วก็เป็น skill slow เล็กน้อยนะครับเพราะว่า slow มันจะใช้ได้เฉพาะวงที่ระเบิดเท่านั้นนะครับด้านหน้าที่ตอนชนเนี่ยไม่ slow นะเพราะงั้นระยะใกล้จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ damage จะแรงสุดตอนระยะกลางๆระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันจะได้ damage 2จังหวะนะแล้วก็ slow เนาะท่า2ครับของอาญาครับอาญาทำการล็อกหัวเพื่อนที่เป็นฮีโร่นะครับสามารถกระโดดไปเกาะเพื่อนได้นะครับเมื่อกระโดดไปเกาะเพื่อนครับเพื่อนจะได้เกราะขึ้นมานะครับแค่นั้น2วิเกราะนี้จะอยู่2วินะครับถ้าเกิดเรากดใช้งาน skill 2ซ้ำเนี่ยตอนอยู่บนหัวเพื่อนเนี่ยก็ทำการสร้างโล่ให้เพื่อนนะครับระหว่างนี้ถ้าเราอยากลงเกาะสามารถกด skill escape เนี่ยกระโดดลงมาก็ได้นะครับหรือว่ากดท่า2ก็กระโดดลงมาได้เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้ากดท่า escape เนี่ยมันไม่ต้องรอ skill ไงสามารถลงมาอย่างนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ ถ้าเรากระโดดลงเนี่ย cooldown มันจะอยู่ที่2วินะครับแต่ถ้าเกิด escape เนี่ย cooldown ก็2วิเหมือนกันถ้าเกิด cooldown มันใกล้จะหมดนะครับแต่ถ้าโดดลงมาก่อนมันก็โดดมาก่อนได้ไงเพราะงั้นแล้วแต่จังหวะนะสามารถเลือกจังหวะออกของเราได้ว่าจะออกจากเพื่อนตอนไหนนะครับประมาณนี้สำหรับ passive นะ passive ของอาญานะครับเมื่ออาญาเลือดต่ำกว่า 40% นะครับอาญาจะกลายเป็นกระรอกนะครับก็มี skill ใช้2ท่านะครับท่าแรกเนี่ยคือเมื่อกดใช้งานแล้วเราจะกลายเป็นคนอีกครั้งนะครับทันทีท่าที่2เนี่ยมันทำให้เรากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้นิดหน่อยเป็นระยะประมาณแบบคืบนิดๆนะไม่ไกลมากกับคือประมาณคือเนี่ยข้ามได้แค่นั้นนะนั่นคือ passive ของอาญานะเพราะงั้นในช่วงที่เราเป็นกระรอกเนี่ยเราจะอมตะนะครับไม่ตกเป็นเป้าหมายนะเพราะงั้นอาญาจะตายยากมากๆนะครับ ulti ของเรานะครับเมื่อใช้งานบนพื้นนะแบบไม่ได้ขี่เพื่อนอยู่นะครับจะทำการสร้างวงขึ้นมาครับวงนี้จะทำให้คนทุกคนที่อยู่รอบๆเราเนี่ยกลายเป็นกบได้นะครับเราขอเรียกว่าเป็นกบแล้วกันเนาะง่ายๆนะครับเหมือนสาบเป็นกบนะครับระหว่างที่ศัตรูโดนสาปอยู่เนี่ยศัตรูจะไม่สามารถตีได้แล้วก็ใช้ skill ได้นะครับอันนี้คือในกรณีที่เราใช้ในร่างที่อยู่บนพื้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราขี่คอเพื่อนนะครับ ulti ของเราจะกลายเป็นวงใหญ่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ ใครที่โดน damage ครบ 2 วิเนี่ยก็จะกลายเป็นกบนะทั้งวงเลยนะครับวงใหญ่มากอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะงั้นเป็น skill ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะก็ต้องเป็นแบบ teamfight ได้ค่อนข้างดีนะ cooldown ก็น้อยนะ cooldown ในช่วง late game ก็น้อยนะ cooldown แบบ10 กว่าวิเองนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ ulti ตอนอยู่บนนี้เราสามารถกระโดดลงมาแล้วก็มีวงติดตัวเรามาได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องขี่บนหลังเพื่อนนะ เพราะงั้นก็สามารถเลือกจังหวะได้ในบางกรณีที่เพื่อนเราเลือดหมดแล้วเขาไม่อยากวิ่งเข้าใน teamfight เนี่ยก็สามารถกดใช้ ulti บนหัวเพื่อนแล้วก็โดดลงมาเพื่อไปเข้า fight ต่อได้นะครับบางคนอาจสงสัยว่าแล้วมันมี combo อะไรบ้างกับท่า2นะครับ ท่า2ของอาญาเนี่ยเราสามารถกด spell ให้เพื่อนได้เช่นกด sprint นะครับเพื่อนก็ได้รับผลของ sprint กด Purify ก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับสำหรับผลของเวลาเราขี่คอเพื่อนนะฮะแต่ว่าในส่วนเรื่องของไอเทมเนี่ยมันจะมีแค่ของ sup ที่กดเล่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นกับของเช่นพวกล็อก shield นะครับกดแข็งนะครับกดดูดเลือดใหญ่นะครับไม่สามารถทำงานได้นะครับไอเทมอะไรที่เป็นผลทำงานของแค่ตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานให้เพื่อนได้นะเพราะงั้นไม่ต้องออกกับอะไรแปลกๆนะครับเพราะงั้นดอย test ให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบล็อก shield นะครับแข็งอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นพวกของ roam ทั่วไปอ่ะได้นะครับแบบว่าล้างนะครับกดเกาะนะครับกดเปิด map อย่างนี้ได้นะครับแต่ไม่สามารถกดแข็งกดล็อก shield ได้นะครับไอเทมที่สามารถใช้งานคู่กับท่า2ได้ไงเป็นไอเทมประเภทพวกแบบว่าออร่านะครับอย่างเช่นเกาะไฟนะครับ Soaring Aura นะครับอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นไอเทมประเภทแบบพวกกับ Agony นะครับ slow อะไรเงี้ยมันสามารถใช้ได้เพราะเราเป็นคนใช้ skill ออกมาเองนะครับเลือกใช้กันได้นะสำหรับ amulet เนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานเนี่ยเราก็ เวลาอยู่ข้างบนหัวเพื่อนเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่โดน damage นะถ้าเราไม่ใช้ skill ไม่ทำ damage นะเราก็ยังสามารถรีเลือดได้นะครับอะไรประมาณนี้อันนี้คือความสามารถที่เราสามารถทำได้นะในส่วนของท่า2นะครับหลักๆเนี่ยท่านี้ก็จะใช้งานคู่กับพวก spell นะแบบว่าใช้ spell อะไรนะวิ่งไวให้เพื่อนนะครับอะไรอย่างนี้หรือใช้ท่า heal ใช้ท่าล้างอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้คือจุดเด่นของตัวอาญาเนาะในส่วนของ combo เนี่ยเราจะแนะนำเป็นจังหวะที่เพื่อนกำลังจะได้เนี่ยก็กด ulti แล้วเพื่อนจะวิ่งไวขึ้นนะพยายามขี่คอเพื่อนไว้ที่เป็น fighter นะครับอะไรประมาณนี้แล้วเข้าไปกด slow ถ้าประมาณนี้ก็เล่นไปเรื่อยครับกดปั๊มก่อยเพื่อนเรื่อยๆจบ <laughs> ตัวมันเล่นไม่ยากนะครับแต่หลักเนี่ยในจังหวะที่เล่นแบบว่ายื้อเชิงยื้อโซนเนี่ยก็พยายามไปรับ damage ให้เพื่อนด้วยการแบบเดินไปตีอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอโดน damage ก็กดขี่คอเพื่อนอะไรเงี้ยครับง่ายๆนะครับเพราะตัวมันเนี่ยจังหวะที่มันจะตายเนี่ยมันสามารถกลายเป็นการลอกได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะตายค่อนข้างต่ำนะครับอย่างเช่นแบบเลือดจะหมดเงี้ยมันก็สามารถแบบว่าหนีเป็นกระรอกก็หนีขึ้นหัวเพื่อนได้นะครับอะไรประมาณนี้เพราะงั้นไม่ต้องกลัวตายนะครับจังหวะจะตายมันก็แบบมีเนี่ยมีท่ากระโดดนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ขี่หัวเพื่อนได้นะครับ ค่อนข้างตายยากนะครับคร่าวๆสำหรับ skill ของอาญาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะมาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะสำหรับอาญานะครับ น้องกระรอกน้อย FC ครับจัดไป ต้นเกมเราเป็น support ที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับแบบไม่มีอะไรเท่าไหร่นะมันแต่ว่าทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ถ้าหนึ่งก็เบานะ slow ก็น้อยนะ อันนี้อยากให้รู้เลยท่าสองก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะฮะ เป็น Aya roam นะครับ ซุป offlane นะครับ ถ้าเกมอาญาน่าจะเถียงใครไม่ได้นะ damage ไม่มีนะ โอ้สวยอยู่นะครับ แล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องรีบขี่คอเพื่อนนะขี่คอเนี่ยเอาไว้จังหวะที่เพื่อนกำลังจะโดน damage หรือเพื่อนกำลังจะวิ่งเข้าอะไรเงี้ยดอยว่าถึงจะ work นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่า เข้าไปโดยพลการนะ ได้เหรอ น่าจะลำบากนะ ไปขวางทางนะ ก็ยังได้อยู่ว่ะ บางให้ไม่ทันด้วยสปินให้เพื่อนกัน เดี๋ยวไปก่อนหนึ่งนะครับ ไม่หนักเท่าไหร่ เมื่อกี้นี้ก็เพื่อนจะเข้าไม่เป็นไร จังหวะก็ไม่ค่อยดีนะครับเราได้มังกรก็พอละไปกันเดียว ป้อมล่างน่าจะเสียเลือดนะ เดินไปรับไปได้ตัวเดียวไม่เป็นไรครับอยู่นี่นี่แหละ ออกเท้าลดคูลดาวน์มาก่อนนะมันทำให้เราเล่นง่ายกว่านะครับ ให้เพื่อนสู้อ่ะ เอ้เขาหลบได้แล้วนะ
An enemy has been defeated.
สวยฮะ ไปครับ <laughs> วิ่งไล่ไปเลยฮะ กดโล่ให้เพื่อนแล้วก็โดดลงมาช่วยตี โอ้โหไม่รอดว่ะไม่มีเพื่อนที่ขี่เลยตุยเย่นะช็อตนี้ถ้ามีเพื่อนให้แบบเกาะหัวจะรอดไหมเพื่อนตายหมดละพวกแมนก็ดูแก้อาญาดีนะเพราะว่ามันแบบว่าสามารถเอาไปฆ่าได้หนึ่งตัวอะไรเงี้ยแต่เกมยังทรงๆครับไปได้ไปได้ ไม่โดนหรอวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
เอ้ากำโดนเอลสูยิงตาย ถ้าเราเบามากเลยเบามากๆ พอเล่นยังไง เอ้ยสวยนะโอ้โห
An enemy has been defeated.
<laughs> กดอีโมดกดอีโมด
An enemy.
ช่วยได้นิดนึงอ่ะเพื่อน โอ้ ไม่รอดว่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ไหวจิมจิม เฮ้ยเพื่อนยกสวยอ่ะไม่เข้าเหรอ จะแต่เลยนะ โอ้โห งงไปไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้ได้น่ะ มังกรเกิดแล้วนะมังกร เป็นขั้นแรกอยู่นะครับ ครับสวย
Has been defeated.
เพื่อนติพยายามใช้เวอร์ชั่นแบบว่าขี่คอเพื่อนน่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้มังกรมันสตันน่ากลัวจัง ขี่คอไง ไปครับไปครับไปครับ เอ็กมันเอ็กมัน โดนไหม
Enemy has been defeated.
ไปกดสเปนให้เพื่อน เอาเลยเพื่อนเอาเลย
Tower has been destroyed.
ล้างให้ละ สวย
An enemy has been defeated.
Very good เวทแม็ก very good ไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ทางนี้ this way this way
My idol? Someone who can play the harmonica.
มีโดดไหมอันนั้นมีโดดไหม เยอะมากเยอะมากเลยวะ ไปอยู่ เอาวะความปวดเราเริ่มมาแล้วจริงแต่ว่าตัวอาญาเนี่ยมันต้องประมาณนี้แบบว่ามีของมันชิ้น2ชิ้นนั้นเริ่มป่วนนะครับตอนต้นเกมมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่มันทำอะไรไม่ค่อยได้นะ มันติมันยัง cooldown ไม่ค่อยไวด้วยแหละแต่พอเริ่มได้ของแล้ว cooldown มันเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่เอาโล่ช่วยเพื่อน โดนส่วนไปเด้
An enemy has been defeated.
เนี่ยมันก็จะเอ้ ย โอ้เรียบร้อยเพื่อนไม่ทันว่ะอ๋อมีแข็งนี่หว่า กูก็เมื่อกี้ก็สั่งเสียเพื่อนไปละ แบบลาก่อนอะไรเงี้ย ที่ดอกเวทเยอะเนื่องจากอาญามันมี passive ในการเอาตัวรอดเยอะเนาะแล้วก็สามารถขี่คอเพื่อนได้ด้วยมันเลยไม่จำเป็นต้องอึดเท่าไหร่นะถึงแม้จะเป็น roam แต่ skill มันก็ไม่ได้ poke ไกลเท่า mage ทั่วไปนะ มันก็แค่พอแต่พอได้ตอดพอได้เช็คพุ่มบ้างอะไรเงี้ย เขาโฮลี่
An ally has been defeated.
เสียให้เตะไปฮะ
Remember to be happy today.
ไปฮะพร้อมแล้วตอนนี้มีทุกอย่าง <laughs> ก่อนตีวิ่งใส่เลยนะ นี่สวยจัด ลงมาบล็อกไม่ทันว่ะ ต้องฝึกลงมาบล็อกว่ะถ้าลงมาบล็อกเก่งๆอาจจะโหดกว่านี้ โดดเข้าไปเลยโดดเข้าไปเลย
An enemy has been defeated.
แลกกันไปตัวๆว่ะ
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Heading over.
<laughs> ตอนนี้น่าจะป่วนๆได้แล้วนะมีทั้งกระทาสโลมีทั้งอากอนี่นะครับ แล้วก็เวลาอย่างเงี้ยมีคนมีไล่อะไรเงี้ยก็โดดขึ้นมา กวนติได้นะครับเปิดช่วย ได้รับ damage ได้นิดหน่อยนะครับ โอเคน่าจะยังรอดอยู่นะ โอเค <laughs> เราไม่ได้ขี่คอไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ รอบังกัน ไปฮะ ประมาณนี้คือตัวเราเน้นป่วนไปเรื่อยๆนะขี่ย้ายคนไปเรื่อยๆนะครับใครเลือดหมดก็ฮิวคนนั้นนะครับสร้างโล่ให้คนนั้นแทนอะไรอย่างนี้นะ มันจะเล่นแนวนี้มากกว่าแบบแนวแบบว่าไปไล่ทำ damage นะ แรงนะมันไม่แรงขนาดนั้นนะ damage เบานะ คีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวใช้กับคีไปดู คิว500นะอันนี้ดอยดูของเวทนะเวท430นะอันนี้ถึงแม้ว่าดอยจะไม่มีของเจาะเวทแต่ ถ้าเป็น mage ตัวอื่นก็น่าจะได้หลายพันอยู่นะ skill อันนี้มัน damage มันน่ารักนะแบบน่ารักน่าชังนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับมันเน้นแบบว่า support ซะมากกว่านะ ที่กระบอกแล้วเป็น support นะฮะ เอาให้นอนเอเด แย่แล้ว หนีเร็วเพื่อน ไม่รอดว่ะโอ้โหมีปิดป้อมด้วย
Been defeated.
แย่แล้ว ให้เตะให้เตะให้เตะสวนสวนลำสวน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาไป2ตัวคุ้มไหม พอได้อยู่นะ ทำไมดาร์กตีป้อมช้าขนาดนั้นนะ แย่ไหลคิดว่าเกาะอยู่กับนั้นน่าจะ work สุดนะตานี้คนอื่นไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่คือจริงๆเวลามีอาญาในทีมเนี่ย ถ้าเราให้สัญญาณว่าเข้าเนี่ยมีก่อนแบบว่าแบบให้สัญญาณว่าเข้าปุ๊บกด ulti แล้ววิ่งใส่เนี่ยตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับจังหวะบวกมันค่อนข้างได้เปรียบนะ อย่างนั้นรอไว้ก่อนเลย นะครับ <laughs> คือกด sprint ให้แล้วก็กด ulti ให้ god tier เลย เวเลส <laughs> ลุยเลย boss map แหละ boss map แหละ คือเราแค่ต้องให้จังหวะสัญญาณดีๆเวลาเข้าพร้อมกันครับถ้าคุยกับเพื่อนก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ไงแค่แบบจังหวะเงี้ยครับก็คือแบบว่า ให้แบบเพื่อนโดดเข้าทีนึงแล้วกด ulti แค่นั้นเองถ้าเกิดเขาได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็ถอย ulti เราเอค่อนข้างดีนะในตอนนี้จะขี่คอเพื่อนยาวๆก็ได้แต่ว่าเราคิดว่าลงมารับ skill เพื่อน ดีกว่าบางที เพื่อนต้องการคนแทงไม่ต้องการคนแทงหรอกการแล้วต้องการคนรับแตะเลยต้องการคนรับเท้านิดหน่อยลิ้นพัน ตายเถอะ Dark ตอนกลางคืนแล้ว Dark ตัวใหญ่ Dark ตัวใหญ่ ตอนนี้เขาเช็คว่าเขาเช็ค
Heading over, remember to help me out. You better pick it up.
เอาไปแล้วหนึ่ง
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มีติไหมมีติหรือบอก ไปเลยลุย เงี้ยโอ้เพื่อนไม่ค่อยพร้อมว่ะ ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่ นี่นะ เสียงหายวะฮัลโหล ไปครับไปครับ มาแล้วว่ะ Dark Slayer ของเรา โอ้ปิดป้อมอย่าทำอะไรอย่างนั้นเอาเหรอเอาเหรอเอาก็เอานะเอาก็เอานะ ไป ขี่คอคือไม่รู้ว่า เราแบบสไตล์เด็กก่อบ่อไม่รู้อะ
An ally has been defeated.
<laughs> คือของเราคือแบบเน้นเชียร์คือเพื่อนเข้าก็เข้าอะ ได้ก็ได้อะกดให้หมดทุกอย่างเลยล้างเลิ้งอะไปอะสโล อยากได้แล้วเอาไปเลย <laughs> สไตล์เด็กกอบออะมัน Dark ตัวใหม่มันอึดมากเลยว่ะ
An ally has been defeated.
เอาละ ตีป้อมตีป้อมเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนอย่าไถเราเข้าบอ เย้สวยงาม ประมาณนี้กันนะสำหรับการรีวิวนะฮะ สวยมากเวทแม็ก นะครับ <laughs> เป็นตัวที่ต้องการเพื่อนนะครับเพราะว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้จริงๆนะสำหรับอาญานะฮะ ก็สำหรับบิวนี้เนี่ยก็พอมี damage บ้างนะดอยทำ damage ประมาณ 18% นะหลักตัวมันจะไปเน้นในเรื่องของการ support เพื่อนมากกว่ากับการทำ CC นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวอาญาในวันนี้นะก็ถือเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างป่วนมากเลยนะฮะสำหรับอาญานะฮะอาญาเนี่ยเป็น support ที่เก่งมากๆในเรื่องของ team fight แล้วก็การช่วยเพื่อนนะครับมีข้อเสียในเรื่องของ damage ที่เบามากๆท่าหนึ่งก็เบาสุดๆนะสเกลก็น้อยนะ damage ก็น้อย cooldown ก็น้อยนะฮะ ulti ก็มี damage นิดนึงครับเบาเหมือนกันนะเบาทั้งคู่เลยเพราะงั้นเราว่าอาญาเนี่ยข้อเสียของอาญาหลักๆเนี่ยถ้าดอยเจอนะก็คือเรื่องของต้นเกมครับต้นเกมอาญาอ่อนมากไม่สามารถปกป้องป่าได้เลยนะลองนึกภาพว่าเขาวิ่งเข้ามาในป่าเนี่ยเรามี skill 1 damage 200กว่าก็ทำอะไรศัตรูไม่ค่อยจะได้นะเพราะงั้นเป็นตัวที่มีจุดอ่อนมากในช่วงของต้นเกมนะครับต้นเกมอารมณ์เหมือนแบบอลิสอะไร feel นั้นคือแบบไม่ได้เด่นมากคือทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับไม่ได้เหมือนอลิสนะอลิสต้นเกมยังพอมี stun ช่วยเพื่อนได้แต่อาญาเนี่ยไม่มี stun นะมีแต่ slow แล้วก็มีแค่เกราะนะครับเพราะงั้นอาญาช่วงต้นเกมเนี่ยจะช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้แต่ว่านะครับอาญานะครับจะเริ่มเก่งขึ้นเมื่อมี ulti ครับ ulti ของอาญาเนี่ยพอเป็น ulti แบบจังหวะขี่คอเนี่ยมันวงค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็ซีซีค่อนข้างอันตรายนะเพราะงั้นใครที่โดน ulti ของอาญาเนี่ยแทบจะแพ้ team fight ค่อนข้างง่ายนะมันวงใหญ่มากนะครับถึงแม้ว่าจะล้างได้หรือการซีซีได้เนี่ยก็ใช่ว่าจะล้างทั้งหมดได้นะเพราะว่าวง ulti มันใหญ่มากนะถ้าเกิดแบบเราเล่นคู่ combo กับ fighter ดีๆเนี่ยอาญาเขาจะค่อนข้างเก่งมากนะครับสำหรับดอยมองว่าอาญาเนี่ยน่าจะ rank ประมาณ A ถึง S นะครับ A ถึง S นะดอยรู้สึกว่าตัวมันมีจุดเด่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ฆ่ายากนะครับป่วนนะครับท่า2มันเนี่ยเอาชีวิตรอดเก่งนะ passive มันก็ทำให้ตัวมันตายยาก ulti มันเนี่ยเป็นจุดเด่นมากเลยตอนนี้คือ ulti เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเวลสุดท้ายเนี่ย cooldown มา18วินะครับถ้าออกแล้ว cooldown ครบ 40% เนี่ย ulti มัน cooldown มา10วินิดๆนะเพราะงั้นเราใช้ ulti บ่อยมากสามารถชวนอีกฝั่ง team fight ได้รัวๆนะครับหรือถ้าเป็นใน team fight เนี่ยอาจได้ใช้ ulti 2รอบนะและ CC มันค่อนข้างอันตรายแล้วเป็นแบบสาบให้ศัตรูเป็นกบเนี่ย 1.5 วินะค่อนข้างอันตรายมากเพราะงั้นดอยมองว่าในช่วง late game เนี่ยอาญาจะแบบทรงอลิสเลยคือ late game คือ team fight เก่งมากๆนะครับเก่งมากๆเลยนะครับดูแลเพื่อนก็ดีนะครับ CC ก็พอมี damage เฉยๆนะครับแต่ว่า CC เนี่ยอันตรายมากเพราะงั้นดอยมองว่าถ้าเล่นดีๆแล้วมีแบบ fighter combo กับมันดีๆอาญาค่อนข้างเก่งมากในช่วง late game นะครับถามว่าตัวอาญาเนี่ยเก่งกับอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น combo ที่ดีๆกับอาญาเช่นพวก fighter เข้า fight แบบโนนัว fight นะเช่นลิปโป้ลิกเตอร์เวเรสฟอร์เรนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตัวแบบ fighter ที่สามารถกระโดดไปนัวกลางวงได้เนี่ยตัวอาญาจะชอบนะครับอาญาจะไม่ค่อยชอบเพื่อนที่แบบว่าเป็นแบบตัวแบบ carry ขาตายอะไรเงี้ยเพราะมันแบบว่าอาญามันต้องการเพื่อนที่แบบโดดเข้าไปกลางวงนะครับจริงๆมันก็ปกป้อง carry ขาตายดีก็จริงแต่ว่ามันแบบไม่เท่ากับการที่มันเล่นคู่กับพวก fighter ที่เข้าไปนัวนะเพราะ ulti มันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับส่วนตัวดอยมองว่ามันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างที่มันแบบว่าช่วงต้นเกมมันอ่อนนะครับแต่พอเลยช่วงต้นเกมไปแล้วเนี่ยอาญาจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะอารมณ์เหมือน feel อลิสเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน